เป็น ที่ พุทธปรินิพพาน ที่ กุสินารานคร เป็นสถานที่ ร่มเย็นสงบ สวยงาม ธรรมชาติ เหมาะการปฏิบัติธรรม จิตใจเราถ้ามันอยู่ในระบบ ธรรมชาติระบบที่มัน เกื้อกูลกันก็ทำให้จิต สงบได้ดี ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกให้เรา หลีกเล้น ออกจากหมู่คณะหลีกเล้นไป ในสถานที่ สงบ ความสงบก็จะเราได้พบ ใน สัจธรรมแห่งชีวิตพบความจริง คือจิต เมื่อรับความสงบก็เป็นสมถะ เมื่อสมถะมันสงบมันก็ เกิดปัญญา เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาก็จะได้ นำปัญญามาใช้ ใน ชีวิตในการแก้ปัญหา ปัญหามันก็มีเยอะมีเยอะ ถ้าเรามีปัญญาก็ มันก็สามารถที่แก้ได้ คนไม่มีปัญญาก็ มันก็เป็นเรื่องยาก ที่จะแก้ปัญหา ให้ เกิดแก่ชีวิตของตัวเอง ดังนั้นความสงบ เราก็จะได้ พบในสิ่งที่ดีๆเหมือนกับน้ำที่มัน ใสสะอาด เมื่อความใสสะอาดก็จะมองเห็นตัวปลามองเห็นสิ่งต่างๆได้ใจเราก็เหมือนกัน เมื่อใจเรา สงบ ก็จะพบ หนทางหรือว่ามาพิจารณาดูหนทาง ที่จะแก้ปัญหาหนทางที่จะ ได้ ช่องทางหรือว่ารู้ช่องทางในการแก้ปัญหา นี่ก็เป็นส่วนสำคัญที่ เรามาบำเพ็ญบุญ มาแสวงธรรมบำเพ็ญบุญ นั่นก็เป็นส่วนสำคัญที่ ในการที่จะมา สัมผัส ดินแดนที่มีความยิ่งใหญ่ สัมผัส ดินแดนที่เป็น เป็นมหาลัยแห่งชีวิต ที่พระเจ้ามาสร้างสมสั่งสมบุญบารมี จนได้ จบหลักสูตรมหาลัยแห่งชีวิต สถานที่ตรงนี้ ว่าเป็น ส่วนที่สำคัญ ที่กุสินารานคร เป็นนครสอนธรรมะ สอนจิตใจของเรา ให้เราได้ ไม่ประมาท นี่ก็เป็น สิ่งที่ดี สิ่งที่เราควรที่จะรีบเร่งขวนขวาย สร้างให้มัน ยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเราสร้างเราสั่งสม เหมือนกับเราตักน้ำใส่ตุ่ม ตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เต็มได้บุญกุศลก็เหมือนกันเมื่อเราสร้างบ่อยๆ ทำบ่อยๆวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ได้ก็เพราะความเพียรความเพียรนั้นก็เป็นสิ่งที่ มีความสำคัญที่เรา จะต้องรีบเร่งรีบทำ ก่อนที่ชีวิตเราจะ หมดไปก่อนที่ร่างกายเราจะแตกดับไป ให้ มีที่พึ่ง ชีวิตหลังความตายเราก็จะมีที่พึ่งมีที่อาศัย มีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ ที่พึ่งอาศัยได้ อย่างสมบูรณ์